หัวจะปวด แมนยูเข้าโหมดแพนิคบายอีกแล้วหรือนี่ หากชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับแมนยูฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ ข่าววันนี้แมนยูได้เข้าสู่โหมดแพนิคบายหรือแปลเป็นไทยง่ายๆ คือการซื้อตัวแบบโลกๆอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งข้อเสียของ Panic Buy นอกจากได้ตัวอะไรมาก็ไม่รู้ ซื้อมาก็ต้องมารุ้นอีกว่าเล่นแล้วคนนั้นจะเข้าระบบไหม แถมเงินยังต้องจ่ายเพิ่มแบบเหนาะๆเพราะทีมที่ขายให้ยังไงเขาก็ต้องกดราคาอยู่แล้ว เนื่องจากแมนยูเผยไต่มาแต่ไกลว่าโลกเพราะไม่ได้ตัวที่วางแผนเอาไว้ ต้นตอของปัญหาที่แมนยูตกต่ำจนถึงปัจจุบันนี้เกิดจากการซื้อตัวที่ผิดพลาด ซื้อมั่วตัวซื้อเอากระแสจนได้ทีมที่เราท้อใจกันอยู่ในปัจจุบัน แต่ก่อนเปิดฤดูกาลแฟนแมนยูหวังใจว่าแมนยูจะซื้อตัวดีๆ แบบมีแผนการเหมือนทีมอื่นๆเขาบ้าง แต่สุดท้ายก็เข้าลูปเดิม ตัวที่ต้องการไม่ได้ เสียเวลาไปฟรีๆ เลยต้องซื้อตัวอะไรก็ได้มากู้หน้าไปก่อน ความผิดนี้นอกจากเทนฮากต้องรับผิดชอบไปส่วนหนึ่งแล้ว เพราะความดื้อของเขาเองที่รอตัวที่อยากได้จนเสียเวลาฟรี แต่ส่วนที่ต้องรับผิดไปเต็มๆ คือทีมงานซื้อขายหลังบ้าน ที่อาจวางแผนได้ไม่ดีและไม่รอบคอบเพียงพอ ซึ่งในมุมมองของผม ในตอนนี้แมนยูจะดึงใครเข้ามาก็ยากเย็นไปหมด ลองคิดดูถ้าเกิดเราเป็นนักเตะ ใครมันจะอยากมา ถ้าเกิดเงินไม่ถึง หรือใจไม่รักแมนยูจริงๆผมบอส แมนยู SHORTNOTE สรุปเรื่องแมนยูแบบเนื้อๆไม่เอาน้ำ ให้ฟังกันแบบง่ายๆ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ